สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบ มีนาคมนะครับสำหรับจีนเมื่อวานบ่ายเสียดายมากครับ ไอ้แปดกับหนึ่ง หนึ่งกับแปดที่วางไปค้าง ดีดมาเป็นตองเก้าครับ และเรามีอะไร เก้าเก้าแปด ครับ ก็เจ็บใจครับ หลักร้อยถูกหลักสิบถูกขาดหลักหน่วยเนาะ ตองเก้ามาฮานาก้านะครับ ตองเก้ามาเช้านี้จีนเปิดที่ลบครับ หกสามสาม ขอประทานโทษครับ สามหกหกสามสาม ครับ สามหกหกสามสาม นะครับ เปิดที่ลบตอนนี้ผม ตอนนี้อยู่ที่ลบผมก็เลยคิดที่ลบครับ อ่า พอดีเลขใบอนุโมทนาที่วานที่ผมไปทำบุญผ้าห่อศพแล้วก็ทำบุญบริจาคโลงศพ เลขเล่มที่เขาจะตรงกับที่ สามทับหกหก ครับนะ สามทับหกหก แล้วก็เลขที่หนึ่งสามทับสี่เจ็ด ครับ สำหรับทำไมถึงเอามาลงให้ เพราะว่าปีที่แล้วผมลืมลงครับ และมันไปตรงกับเลขราวพัฒนานะครับ เผื่อบางท่านชอบ เอาไปเล่นหุ้นเล่นอะไรก็สุดแท้แล้วแต่ท่านนะครับ เล่มที่ สามทับหกหก แล้วก็เลขที่ครับ มันจะมีมุมซ้ายมุมขวานะครับ เลขที่ หนึ่งสามทับสี่เจ็ด เนาะ ลืมบอกตั้งแต่คลิปนี้แค่อีกครับก็ยังไงลองเอาไปเล่นทั้งวันก็ได้นะเผื่อนะครับ ใครจะไปวินไปก็สุดแท้แต่ท่านนะ ทีนเช้าเด่นสุดที่จับได้คือ หนึ่ง ครับ เปิดเบิ้ล เปิดเบิ้ลบนล่างโอกาสปิดเบิ้ลเป็นไปได้ ส่วนตัวผมชอบ หนึ่ง กับ แปด แปด กับ หนึ่ง ก็ หนึ่ง กับ แปด แปด กับ หนึ่ง ชอบทั้งคู่นะครับ ใจเอียงไปทาง แปด ครับนะ ใจ ใจเอียงไปทาง แปด ก็ สาม คู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี สามแปด หกหนึ่ง ผมจับที่ลบนะครับ สามแปดหกหนึ่ง อ่าฮะ สามแปดหกหนึ่ง นะครับ แปดแปดหนึ่งหนึ่ง เก้าแปดศูนย์หนึ่ง อ่าฮะ อันนี้เป็นสามคู่ที่ผมชอบนะ ไปสามคู่ที่ผมชอบ ร้อย จากตัวเปิดหกน่าจะยังพอเหลือบ้างนะครับ น่าจะพอเหลือบ้าง มัดหกเข้าไปครับ ก็สามตัวนะครับ หกสามแปด หกหกหนึ่ง หกหนึ่งหนึ่ง หกหกแปด หกแปดแปด หกเก้าแปด หกศูนย์หนึ่ง ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ